สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอพระรูปเหมือนนะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ปีประมาณปี 2500 นะครับผมวันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นเนื้อว่านผสมชานหมากนะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายนั่งเต็มองค์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะปั๊ม ยันไว้3แถวนะครับแล้วก็แถวสุดท้ายก็จะเป็นคำว่าสข1นะครับก็คือสวนขัน1นะครับ นี่องค์นี้เป็นเนื้อชานหมากชัดเจนนะครับเนื้อค่อนข้างที่จะหยาบนะครับ เป็นพระยุคแรกๆนะครับ นี่ เดี๋ยวลองมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับใบหน้าของพ่อท่านคล้ายนะครับ ตรงนี้ก็ติดเม็ดตาให้เห็นอยู่หนึ่งข้างนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะไม่ค่อยติดนะครับ นี่ ดูครับจมูกปากนะครับผม ใบหูพ่อท่านคล้ายนะครับชัดเจนเป็นสันขึ้นมาชัดเจนนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ นี่ดูนะครับจีวรเป็นเส้นคมชัดนะครับ แขนนะครับเส้นจีวรที่แขนฝั่งนี้ก็ชัดเจนนะครับ ที่หัวเข่าอาจจะติดไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ในมือวางไว้นะครับ นี่เห็นมวลสารนะครับ ชัดเจนมากเลยนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับแล้วก็คราบ ว่านสมุนไพรต่างๆนะครับ นี่อัดแน่นเลยนะครับ ดูนะครับพื้นนะครับเรียบตึงนะครับ พื้นก็จะเห็นมวลสารกระจายอยู่ทั่วไปเลยครับ มวลสารหยาบแบบนี้ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นพิมพ์ยุคแรกๆนะครับ นี่ นะครับผม ในส่วนของด้านหน้านะครับนี่คมชัดมากเลยนะครับ ด้านหลังนะครับผม นี่ด้านหลังก็จะเป็นปั๊มเป็นร่องยันอยู่นะครับ นี่นะครับ มีรานแตกนะครับตามอายุนะครับ นี่เม็ดแดงนะครับชัดเจนนะครับ มวลสารเยอะมากนะครับองค์นี้เป็นเนื้อที่ใช้ดู มวลสารเยอะมากเลยครับนี่ปั๊มสข1นะครับชัดเจน นี่เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ คราบว่านนะครับ ชานหมากนะครับชัดเจนนะครับนี่ ข้างสมุนไพรนะครับข้างชานหมาก นี่เนื้อค่อนข้างหยาบนะครับก็ทำให้มีรานการแตกรานอยู่บ้างนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ส่องจากด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างก็จะเห็นเส้นบังคับพิมพ์อยู่นะครับ มวลสารก็อยู่ในเนื้อนะครับชัดเจนมากเลยครับมวลสาร เยอะมากนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ นี่ อีกฝั่งนึงนะครับ นี่ก็จะปรากฏเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนนะครับ นี่เป็นสันอยู่นะครับ นี่ดูนะครับมวลสารชัดเจนมากนะครับ นี่ ด้านล่างนะครับผม นี่มวลสารชัดๆนะครับ นี่นะครับด้านล่างนะครับ นี่ ก็มีองค์นี้ก็ติดชัดสวยงามนะครับมวลสารค่อนข้างที่จะหยาบนะครับเป็นเนื้อยุคแรกๆนะครับผม นี่ว่านรุ่นนี้ ว่านที่ได้ มาสร้างพระรุ่นนี้นะครับก็มีการรวบรวมแล้ว มากกว่า100 ชนิดนะครับมีทั้งว่านที่มีอิทธิฤทธิ์แล้วก็คุณวิเศษในตัวเองนะครับผม รวมถึง พืชสมุนไพรต่างๆนะครับ นี่พ่อท่านคล้ายก็ได้ปลูกเสก ตลอด7 วัน 7 คืนเลยนะครับผมพิธีปลูกเสกยิ่งใหญ่มากนะครับ น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ วันนี้ก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดนะครับเมตตานะครับคงกระพันจาตรีก็มีนะครับผม นี่ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับก็อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ รวมถึงวัตถุมงคลทั่วไปนะครับ ก็จะพยายามนำเสนอกับทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องแม่ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ